ครับสวัสดีครับระหว่างขับรถไป เข้าเมืองนะครับก็ ใช้เวลาตอนนี้นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ ความเห็นต่างๆนะครับเป็นความรู้ที่ได้รับมาจากครูอาจารย์นะครับ ผมเองไม่ได้เป็นกูรูผู้รู้ นะครับ แล้วก็ความรู้ไม่ใช่ความดีนะครับ ความรู้ไม่ใช่ความสำเร็จนะครับเป็นศาสตร์เป็นตรรกะนะครับเป็นแนวคิดนะครับอาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับก็ใช้โอกาสนี้แลกเปลี่ยนนะครับเผื่อว่า คนรุ่นหลังลูกหลานๆนะครับลูกหลานของเราได้ฟังก็อาจจะเป็น แนวทางต่างๆในการใช้ชีวิตได้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็เลยถือโอกาสนี้พูดคุยกันนะครับวันนี้ นะครับมาพูดถึงการความขัดแย้งนะครับกับ ในหลักคำสอนของ พุทธศาสนานะครับ ความขัดแย้งที่จะพูดถึงนะครับก็ เรื่อง ที่พุทธศาสนานะครับหรือพระพุทธเจ้าของเราสอนไม่ให้ใช้ความรุนแรง นะครับ แล้ว ถ้าหากว่า เรามีหน้าที่นะครับ อย่างเช่น เป็นทหารเป็นตำรวจ นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายราชทัณฑ์ที่จะต้อง ใช้ความรุนแรงนะครับในการทำหน้าที่นะครับอย่างเช่นทหารก็ต้องป้องกัน ข้าศึกศัตรูนะครับบางครั้งการต่อสู้กันก็คือการเอาชีวิต ของ ฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ว่าทหารตำรวจนะครับเพื่อ ปกป้องความสงบเรียบร้อยนะครับในประเทศหรือว่า ข้าศึกศัตรูที่จะมาทำร้ายบ้านเมืองเรานะครับ ทีนี้ ถ้า ยึดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับที่บอกว่า สอนให้มีเมตตา ไม่ให้ใช้ความรุนแรงนะครับแล้วทหารตำรวจเจ้าหน้าที่เหล่านั้นนะครับจะทำงานได้อย่างไรนะครับหรือว่าถ้าเคร่งครัดศาสนาหน่อยก็ลาออก จาก หน้าที่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ในความเห็นผมนะครับมันไม่ขัดแย้งครับ เพราะว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกนะครับก็คือท่านบอกกฎของธรรมชาติว่าความรุนแรงนะครับไม่อาจ เอาชนะด้วยความรุนแรงนะครับมีแต่ความเมตตาเท่านั้นที่จะเอาชนะกันนะครับยกตัวอย่างนะครับบางสังคมบางรัฐบางประเทศนะครับต่อสู้รบราฆ่าฟันกันมาตั้งแต่ รุ่นตั้ง อาณาจักรนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังมีความขัดแย้ง นะครับยังต่อสู้ยังเข่นฆ่ากันยังทำร้ายกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะบอกได้ว่ากฎของธรรมชาตินะครับ ฆ่ากันไปฆ่ากันมานะครับเบียดเบียนไปเบียดเบียนกันมานะครับไม่มีความเมตตาต่อกันประเทศ อยู่พรมแดนติดกันนะครับหรือมีดินแดนที่ คาบเกี่ยวกันนะครับก็ต้องต่อสู้กันส่งมอบ คนรุ่นเก่าก็ส่งมอบมรดกความเกลียดชังนะครับมายังคนรุ่นหลังนะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่ยกตัวอย่างให้เห็นว่า ความรุนแรงไม่อาจเอาชนะด้วยความรุนแรงนะครับ ก็ไม่ได้ไปแทรกแซงนะครับก็ประเทศเหล่านั้นก็ยังต้องต่อสู้กันอีกพันปีอีกหลายพันปีนะครับถ้ายังอยู่ด้วยความเกลียดชังนะครับทั้งสองสังคมสอง ประเทศยังเกลียดชังกันอยู่นะครับสองเชื้อชาติสอง เผ่าสองศาสนานะครับก็ยังต่อสู้กันต่อไปนะครับอันนั้นก็คือหลักของกฎของธรรมชาตินะครับถ้าเราเกลียดชังใคร คน ที่เราเกลียดชังเขาก็จะ รู้สึกแบบเดียวกับเรานะครับถ้าเราให้ความรักความเมตตากับ เพื่อนบ้านนะครับจากคนรอบข้างนะครับก็มีโอกาสที่จะ จากคนที่เคยเกลียดชังกันก็อาจจะเป็นความรู้สึก ที่ดีขึ้นนะครับในสังคมที่ใหญ่ขึ้นก็เหมือนกันครับใน ระดับประเทศนะครับ ถ้าสองประเทศที่อยู่ ใกล้ชิดกันนะครับมีแต่ความอวดดีอวดเก่งนะครับว่าฉันรวยกว่าฉันมีอาวุธทันสมัยกว่านะครับมีแต่ การ ดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับไม่ให้เกียรติไม่เข้าใจ สังคมที่อยู่ เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ช้าไม่นานก็เป็นเกิดศึกสงครามนะครับ ก็เกิดจากความรู้สึกนะครับที่ไม่เข้าใจกันอวดดีใส่กันนะครับอวดเก่งใส่กันนะครับ ยิงด้วยความยิงด้วยความ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันก็ ถ้าเป็นสังคมใหญ่มันก็เกิดเป็นสงครามระหว่างประเทศนะครับ ทีนี้กลับมาสู่ประเด็นนะครับที่ว่า แล้วทหาร นะครับต้องละทิ้งอาวุธไหมเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนถึงหลักของการไม่ใช้ความรุนแรงหลักความเมตตานะครับต้องแยกนะครับอันนั้นคือกฎของธรรมชาติที่พระเจ้าอธิบายนะครับอันนั้นเด็ดขาดเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับแต่พระเจ้าก็ ไม่เคยบอกนะครับว่าให้ทหารให้ตำรวจให้เจ้าหน้าที่นะครับที่มีหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองละทิ้งหน้าที่นะครับท่านกลับบอกเสียด้วยซ้ำว่านะครับให้ รักษาธรรมนะครับธรรมก็คือหน้าที่นะครับเพื่อปกป้องบ้านเมืองนะครับปกป้อง พลเมืองปกป้องความดีนะครับให้ทำหน้าที่ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตนะครับเคยมีคำพูดที่ว่า พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะ เพื่อรักษาชีวิตนะครับพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมความหมายนะครับถ้าตีความว่าสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมธรรมคืออะไรคือความถูกต้องความดีงามคือหน้าที่นะครับความหมายที่ท่านอาจารย์พุทธทาสเน้นย้ำนะครับก็คือว่าธรรมคือหน้าที่นะครับหน้าที่ที่ต้องทำให้ถูกต้องนะครับตามสถานะของตนนักบวชก็มีหน้าที่นะครับ เรา ในคนคนหนึ่งจะมีสถานะมีหลายหน้าที่นะครับบางครั้งเราก็เป็นพ่อบางครั้งเราก็เป็นลูกนะครับเราเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายนะครับเป็นสามีภรรยาของใครบางคนนะครับเราก็มีหน้าที่เราเป็นสมาชิก คนหนึ่งในสังคมเราก็มีหน้าที่ที่เป็นสมาชิกนะครับหรือว่าเรา อยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ ไม่ว่าภาครัฐเอกชนในหน่วยงาน ในองค์กรเหล่านั้นก็มีภารกิจนะครับ ของหน่วยงานอันนั้นแหละก็คือหน้าที่หน้าที่ก็คือธรรม นะครับ เราเป็นพ่อก็มีหน้าที่ที่จะ ดูแลลูกปกป้องลูกนะครับเลี้ยงดูลูก เราเป็นลูกก็มีหน้าที่ตอบแทนความรักความเมตตาของพ่อแม่นะครับที่มีให้เราถ้าเราไม่ตอบแทนก็ได้ครับแต่ว่าความงดงามของชีวิตมันก็จะน้อยลงนะครับ พุทธศาสนาก็คือสอนแนวคิดการใช้ชีวิตที่มันดีงามกว่านะครับมันงดงามกว่านะครับ กลับมาสู่ประเด็นนะครับก็คือว่า แล้วทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่ต้องละทิ้งอาวุธไหมไม่ครับ แล้วต้องทำหน้าที่ด้วยนะครับ ที่บอกว่าพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม นะครับธรรมก็คือหน้าที่แม้ต้องเอาชีวิตเข้าแลกนะครับเพื่อปกป้องประชาชนปกป้องสังคมปกป้องความดีนะครับ อย่างตำรวจก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้อง สังคมจากคนที่ชั่วร้ายนะครับถ้า ความดีนะครับ โทษนะครับถ้าความชั่วร้ายมันเอาชนะความดีเมื่อไหร่นะครับสังคมก็วุ่นวายนะครับถ้าทหารที่ต้องปกป้องบ้านเมืองนะครับ ปล่อยให้ข้าศึกนะครับให้ความชั่วร้ายนะครับเข้ามาทำลายพลเมืองของเรานะครับทรัพย์สินเงินทองของบรรพบุรุษที่หามาผืนแผ่นดินทั้งหมดที่ เราสั่งสมกันมานะครับทรัพย์สมบัติความมั่งคั่งต่างๆนะครับ ตลอดจนชีวิตของพลเมืองนะครับทหารไม่ปกป้อง ไม่ทำหน้าที่นะครับทุกอย่างก็จะล่มสลายนะครับอันนี้เห็นไหมครับไม่ได้ขัดแย้งกันเลยครับ หลักของ คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ขัดแย้งกันครับ มีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่เต็มกำลังความสามารถแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต เพื่อปกป้องความดีปกป้องความถูกต้องปกป้องธรรมนะครับอันนี้ก็คือที่หลักของคำสอนที่ ได้ครูบาอาจารย์ได้สอนสืบทอดกันมานะครับ ว่าพึงสละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต พึงสละชีวิตสูงสุดครับ เพื่อรักษาธรรมนะครับ อันนี้ เป็นแนวคิดนะครับที่ได้ฟังมาจากครูอาจารย์ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ไม่ได้เป็นกูรูผู้รู้นะครับ แล้วก็ ความคิดแนวคิดนะครับ ก็คือศาสตร์ก็คือวิชาความรู้นะครับ ที่มัน เขาได้ศึกษากันมา ความรู้จึงไม่ใช่ความสำเร็จนะครับ ความรู้จึงไม่ใช่ความดีนะครับ ไม่ว่าจะรู้เรื่องไหน นะครับ รู้เรื่องธรรมอาจจะ ประพฤติ ไม่ถูกต้อง ประพฤติเป็น ไม่ถูกต้องตาม วิถีธรรมนะครับ เหมือน เรารู้กฎหมายแต่ อาจจะทำผิดกฎหมายซะเองก็ได้นะครับ ความรู้จึงไม่ใช่ความดีนะครับ ความรู้จึงไม่ใช่ความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ ก็ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนลูกๆหลานๆนะครับ เป็นแนวคิดต่างๆ ที่จะนำไปใช้ในชีวิตนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยมาตามสมควรแล้วนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ